ตอนมาพี่เขาก็นั่งเก้าอี้อยู่ดีๆแหละครับ แต่ว่าสักพักทำไมไปนั่งพื้นนะพี่ มันเครียดขนาดนั้นเลยหรือ เรื่องมีอยู่ว่าพี่เขาเอา Vellfire เนี่ยมาให้เราใส่โช้ค เราก็เลยทำการ wrap กันรอยอะไรให้ตามปกติ จากนั้นก็ทำการถอดโช้คเดิมออกมา พร้อมกับทำการ setting โช้คอัพสตาร์ปรับเกลียว และติดตั้งโช้คเข้าไปที่ตัวรถตามปกติครับ หลังจากอำลาโช้คเดิมได้ไม่นาน พี่เขาก็อยากได้เบรกไง ก็เลยจัดเป็น AP Racing ขนาด 6 pot hub กลางสีเงินลายจาน Type 3ขนาดจาน 355มิลลิเมตรไม่รอช้าครับ เริ่มทำการถอนการติดตั้งชุดเบรกตัวเก่าออกมา พร้อมกับประกอบชุดเบรกชุดใหม่เข้าไปครับ ส่วน detail ในการประกอบไม่ต้องห่วงเลยครับ ยังคงใส่ใจเหมือนเดิม จากนั้นก็ทำการไล่น้ำมันเบรกให้เรียบร้อยครับ จบทุกขั้นตอนแล้วก็ทำความสะอาดชุดปั๊มให้เรียบแปดและเนี่ยก็คือล้อเดิมของพี่เขาซึ่งมันใส่กับเบรกไม่ได้ พี่เขาก็เลยนั่งเครียดไงเครียดแบบนี้ไงและไม่ใช่เครียดที่ล้อใส่เบรกไม่ได้นะ เครียดว่าจะเอาลายไหนดี <laughs> ไม่ต้องเครียดครับสวยทุกลาย แต่ขอแบบเอาที่พี่ชอบอะครับเอาที่พี่ชอบจริงๆอะมองมองแล้วพี่น่าจะชอบ TC 105A ก็จัดไปครับ detail ในการประกอบล้อยังคงเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นการใส่ยางให้ตรง mark จุบลมการเติมลมปอดได้ค่าปอมาตรฐานรวมถึงการถ่วงยางให้